สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับเกมบันทึกลับสามก๊ก สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะเป็นการแนะนำการเดินห้วงมิติที่ 18 แดนจิตนิ่ง ไปรับชมกันได้เลยนะครับ พอเราเริ่มเกมเข้ามาแล้วนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราเดินไปตีป้อมด้านขวาเลยนะครับ พอตีป้อมเสร็จแล้วนะครับ เราก็เดินมายังคันโยกนะครับ คันโยกจะมีอยู่ 2 อันนะครับ ให้เราโยกคันโยกสีทองก่อนเลยนะครับ พอโยกคันโยกแล้วนะครับ เราก็จะสามารถเดินเข้าไปเอากล่องที่ 1 ด้านในได้แล้วนะครับ พอเก็บกล่องเสร็จแล้วนะครับ ต่อมาให้เราเดินมายังคันโยกสีเขียวนะครับทำการโยก1ครั้ง แล้วไปโยกคันโยกสีทองอีก1ครั้งนะครับ เพื่อทำการเปิดทางตรงนี้เข้าไปตีป้อมได้นะครับ ก็ให้ทำการตีป้อมตรงนี้เลยนะครับ เราก็จะสามารถเข้าไปเก็บกล่องที่2ด้านในได้นะครับ ต่อมานะครับเราก็จะเดินมาตีป้อมตรงนี้ต่อเลยนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับให้เดินมาโยกคันโยกตรงนี้นะครับ เพื่อเปิดกลไกด้านบน เราจะสามารถเข้าไปตีป้อมด้านบนและเก็บกล่องที่3ได้นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ก็เดินลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับ เพื่อเก็บกล่องที่4พอเก็บกล่องที่4เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้กลับไปโยกคันโยกตรงนี้อีก1ครั้งนะครับ เพื่อเปิดทางเข้าไปด้านในนะครับ เราก็จะสามารถเดินเข้ามาตีป้อมด้านในตรงนี้นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เดินเข้ามาด้านในตรงนี้เราจะเจอคันโยกอยู่2อันนะครับ จะเป็นสีเทากับสีเขียวนะครับ อันดับแรกนะครับให้เราโยกสีเทาก่อนนะครับ เราจะสามารถเปิดทางแล้วเข้าไปเก็บกล่องด้านในได้เลยนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับจะเป็นกล่องที่5แล้วนะครับ และพอเราเก็บกล่องที่5เสร็จแล้วนะครับ เราจะกลับมาที่คันโยกอีกนะครับ ตอนนี้เราจะโยกคันโยกสีเทากลับไป1ครั้งนะครับ แล้วโยกคันโยกสีเขียวต่ออีก1ครั้งนะครับ ก็จะสามารถเปิดทางเข้าไปด้านในต่อเพื่อเข้าไปตีป้อมด้านในนะครับ เราก็จะเดินเข้ามาตีป้อมตรงนี้ทั้ง2ป้อมเลยนะครับ พอเราตีป้อมเสร็จแล้วนะครับเราจะเดินเข้ามาด้านในตรงนี้เพื่อเข้ามาโยกคันโยกสีเทาอันนี้นะครับ ก็ให้ทำการโยกคันโยกเลยนะครับ จะเห็นว่าทางเปิดออกแล้วนะครับ เราก็จะเดินมาตีป้อมตรงนี้แล้วทำการเก็บกล่องที่6แล้วนะครับ หลังจากเก็บกล่องที่6เสร็จแล้วนะครับเราก็เดินตรงเข้ามาด้านในตรงนี้เลยนะครับ เข้ามาด้านในตรงนี้จะเห็นคันโยกสีเขียวนะครับ ก็ให้โยกคันโยกสีเขียว1ครั้งนะครับเราก็จะสามารถเดินเข้าไปด้านในเพื่อตีป้อมแล้วเก็บกล่องที่7ด้านในนะครับ พอเก็บกล่องเสร็จแล้วนะครับก็เดินมาโยกคันโยกสีน้ำตาลนะครับตรงนี้1ครั้งนะครับ ทางก็จะเปิดออกนะครับเราก็จะสามารถเดินเข้าไปเก็บกล่องที่8ด้านในนะครับ พอเราเก็บกล่องที่8เสร็จแล้วนะครับก็ให้โยกคันโยกอันที่อยู่ด้านข้างกล่องนี้เลยนะครับโยกไป1ครั้งนะครับ พอโยกเสร็จแล้วนะครับทางก็จะเปิดออกนะครับเราก็จะเดินอ้อมเข้ามาเพื่อมาโยกคันโยกสีเขียวตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ พอโยกคันโยกสีเขียวตรงนี้เสร็จแล้วนะครับทางก็จะเปิดออกเราก็จะเดินเข้าไปด้านในนะครับเพื่อไปโยกคันโยกสีน้ำตาลข้างในอีก1ครั้งนะครับ ตรงนี้นะครับคันโยกสีน้ำตาลนะครับก็ให้โยกเป็น1ครั้งนะครับ ทางก็จะเปิดออกแล้วนะครับเราก็จะสามารถเดินเข้ามาด้านในเพื่อตีป้อม2ป้อมนี้นะครับ เราก็จะสามารถนะครับเดินเข้ามาเก็บขวดที่ใสสะอาดตรงนี้ได้แล้วนะครับ พอเก็บขวดเสร็จแล้วนะครับเราก็จะโยกคันโยกตรงนี้เลยนะครับที่ติดกันนี้นะครับไป1ครั้งนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะเดินออกไปด้านนอกแล้วนะครับ ทางยังปิดอยู่นะครับเราไม่สามารถเดินออกไปได้นะครับก็ให้โยกคันโยกสีน้ำตาล1ครั้งนะครับ ต่อมานะครับให้เดินมายังคันโยกสีเทาตรงนี้เลยนะครับแล้วทำการโยกเป็น1ครั้งเพื่อเปิดทางออกไปด้านนอกนะครับ ก็ให้เดินลงมาตามทางเรื่อยๆนะครับ เดินเลาะมาตามทางเพราะว่าตอนนี้ทางได้เปิดออกหมดแล้วนะครับ จุดมุ่งหมายของเรานะครับคือเดินไปยัง NPC ด้านบนนะครับ เพื่อเก็บกล่องสุดท้ายนะครับ พอเราเดินมาถึง NPC ตัวนี้นะครับ ก็ให้ทำการต่อสู้กับ NPC ตัวนี้เลยนะครับ พอสู้เสร็จนะครับ ก็ทำการคุยไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เข้าไปเก็บกล่องสุดท้ายนะครับ เป็นกล่องที่ 9 แล้วนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจทั้งหมดนะครับ สำหรับห้วงมิติที่ 18 นี้นะครับ ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ พยายามลองดูตามคลิปตัวอย่างแล้วเดินตามเลยนะครับ ก็จะสามารถเดิน แล้วเก็บกล่องได้ครบทั้งหมด 9 กล่องเลยนะครับ